เดี๋ยวนั่งพักผ่อนที่นี่แป๊บนึงก่อนเดี๋ยวไปช่วยในโบสถ์ ได้ครับ ตั้งแต่โบราณโบราณเลยครับจำจำไม่ได้แล้วเกิดมาก็เห็นแล้ว <laughs> เกิดมาก็เห็นแล้วว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าแกแกทำกันมาของเรามีสูตรพิเศษโดยเฉพาะเลยเป็นสูตรโบราณแท้ๆคือวัสดุอุปกรณ์เราใช้ของธรรมชาติวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติที่นี่ทั้งหมดนะครับกะทิแท้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวก็ต้องเป็นของแท้นะครับของแท้หมายถึงว่าไม่ใส่ยาซัดไม่ใส่น้ำตาลทรายผสมอะไรเงี้ยนะครับแล้วข้าวเหนียวเราก็ใช้ข้าวเหนียวคัดพิเศษของจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นของเป็นของจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะนะครับที่เราทำอย่างอย่างเช่นกระทะข้างหลังนี้ จะมี มะพร้าวใช้กะทิมะพร้าวนะครับ ร้อยยี่สิบลูก น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าว สิบสี่โลแล้วก็ข้าวเหนียว อีก เจ็ดโลครึ่งในส่วนผสมตรงนี้ กวนตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เอากะทิลงประมาณเจ็ดชั่วโมง ต่อหนึ่งกระทะ เจ็ดชั่วโมงครับคนมาทำบุญตรุษสงกรานต์ของประเพณีของชาวรามัญเนี่ยเขาจะมีมากันอยู่ตลอดอยู่แล้วเดี๋ยวเริ่มวันที่สิบสามถึงวันที่สิบหก เขาจะออกมาทำบุญแล้วก็จะใช้ ขนมตรงนี้มาทำบุญกัน
มันบอกวินแล้วบอกเขาไม่ ต้องหาระหว่าง ได้ ได้